ไม่พอใจครับ ให้ตีนยันตีต่อสู้ เออมาตำแล้ว ดูนะครับกำลังใส่ส่งนะครับ
เอาเกมยัง เดี๋ยว
ตั้งยูทูบเบอร์นะครับ เด็กขาวเด็กแดง ยาวแย่งกันแล้วครับ เกี่ยวครับ
โอ้ เดือดเดือด
เล่นโซ่เล่นโซ่เกี่ยวโซ่ด้วย ดัง ไปแล้วมาแล้วสุดยอดเด้เอออาจารย์ครับ หัวต่ำมันนี่ครับ <coughs> มาเบิ้งน้ำเนี่ยเบิ้งน้ำเนี่ย
โอ้
อิ๊ช นะครับ คือเรียนผู้เดียวคุณบ่เปิดไหม ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอฮะ
ยาว เอาดีไป
กดตัวนี้
ไปแล้วตังครับ
กดตัวนี้นะ
โอ้ยเกือบ
ดูนะครับ เกมโซนะครับ
ตาย
ฟรีไฟครับ
ที่เด็ดได้นี่
โอ้
ที่หนึ่งตลอด
ย
บอกกับเพื่อนเร็วตัง ฮัลโหล
ไม่มีเพื่อน
มันบอกเพื่อนเว้ย
ไม่มี
ถ้าตอนนั้นมันบอกเพื่อนเดี๋ยวมันก็ตายเนี่ย
เฮ้ยต่อดูดูดู เฮ้ยเย้ รัก
มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนไอ้ตังมันเป็นศัตรู
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนมึงเดียนเพื่อนเดียเพื่อน
บ่เป็นเพื่อนบ่เป็นเพื่อนไอ้ตังไม่ใช่เพื่อนเดี๋ยวมึงตายนะ
เพื่อนมัน เพื่อนมันน่ะนะ
เพื่อนไปที่เพื่อนเฮ้ย
ของเก็บของ
โอ้ยอะไร
โอ้ยเก็บของให้มา
อ๋อ
เอามันเอามัน
นี่ไงนี่ไงมันต้องทำแบบนี้นะ นี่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 เห็นแล้ว
เฮ้ยตีอ่ะ <laughs> อย่างเขาสั่ง จัดมันดัง <laughs> สดกูเด้ง
โอ้ยมึงตายสาธุ
มาตังโซ่ บอกเอากับเพื่อนแล้วเอาเพื่อนแล้ว เอาเพื่อน
มันเป็นศัตรูไอ้ตังมันไม่ใช่เพื่อน
พูดกับเพื่อน
อ้าว
ตังมันเป็นศัตรูนะ
กับเพื่อน
ไปจะ
มาเราต้องไปเอา
โอ้ย
มาโคส
เอาปลาดู
คุยกับเพื่อน
เดี๋ยวจะไปอะไรกัน
คุยกับเพื่อนแล้วตัง
มาคุยกับเพื่อนเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยว
เข้าไม่ได้
โอ้
นี่นี่นี่ตังเข้า
เออหัวต่ำนั่นแล้ว อย่ามาแย่งกูมึงหูจักบ่
ตังไปหาเพื่อนเร็ว ครั้งนี้กูจะให้ไปหาเพื่อนแล้ว
ปล่อยมันเล่นปล่อยมันเล่น
โอ้ย
ปึ๊กบักปึ๊ก
ไปแม่ ตัวไหน
มึงต้องกดตรงนี้
ไม่พอใจครับ ให้ตีนยันตีต่อสู้ เออมาตำแล้ว
เอากูเล่นต่อดีกว่าว่ะแต่ว่า
ยังอ่ะ
เอียงไง ขึ้นชั้นสองไป
เดี๋ยว
เห็นมา
เอา
ชอบจ่ายตังค์เอาเพื่อนมาเรียนนำเพื่อนมีเพื่อนคุยพร้อมยังมวน เนาะ แต่เนาะ เดี๋ยว stop ไปก่อนเขาอาจ
เดี๋ยวจะตื้อประตู
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวตั้งตอนอุ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อนนี่ไงเพื่อนอยู่นี่สวัสดีเพื่อน ใจยีนะ ทำต่อนะไปหาปืนต่อนะ โอ้ยไม่ใช่ ปืน
ไปยิงเพื่อนสั่นเลย ตายมึงเข้าให้
ทำไม
จะเข้าเกมให้ โทรศัพท์กูก็มีกูจะเข้าให้เกมให้มึง เบิ้งจะเข้า มึงอยากมีเพื่อนคุยไหม